สวัสดีเจ้า ปี้น้องเอฟซีทุกๆ คนเจ้า วันนี้เจ้าก็จะปามาส้ามะแต๋งเนาะเจ้า ซื้อหมูมาเจ้า ก็จะเอามาย่างนะเจ้า เอามาอบเต๋าไฟฟ้านะเจ้า นี่นะเจ้า หมูย่างจ้า มากิ๋นส้ามะแต๋งเมืองน่านตวยกั๋นเน่อเจ้า ลำขนาดเจ้า เจ้า ก็เอาหมูมาหั่นก่อนเนาะเจ้า ขอบคุณเน่อเจ้า ตี้เข้ามาฮับชม เข้ามาหื้อก๋ำลังใจ๋เจ้า ขอบคุณหลายหลายเจ้า เครื่องใส่ก็หลายเนาะเจ้า ก็มีมะเขือส้ม อันนี้มะเขือส้มนะเจ้า มะเขือส้ม มะเขือเทศนะเจ้า เขือส้มก็มีหอมหัวใหญ่นะเจ้า แล้วแต่ชอบเนาะ ใผจะใส่เครื่องหลายเครื่องน้อยเจ้า อันนี้ก็หอมหัวใหญ่เนาะเจ้า แล้วก็มี นี่เจ้า หอมหัวใหญ่เจ้า ใส่แครอทแหมหน้อยเนาะเจ้า สีสันเจ้า เพิ่มสีสัน มะแต๋งเจ้า อุ้ยบอกอยากกิ๋นส้ามะแต๋งเจ้า ก็จัดหื้อเลยเจ้า ส้ามะแต๋ง ส้ามะแต๋งเมืองน่านนะเจ้า กับแกล้มอย่างดีเจ้า นี่ก็จะเป๋นผักขึ้นฉ่ายนะเจ้า จะมีผักขึ้นฉ่ายกับผักหอมด่วนนะเจ้า เจ้า ก็มาปรุงกั๋นเนาะเจ้า ใส่รสดี แล้วก็ใส่น้ำตาลนะเจ้า แล้วก็ใส่มะนาว มีข้าวคั่วตวยเจ้า ใส่น้ำป๋าฮ้าไปหน้อยนึ่งเจ้า ใส่ข้าวคั่วไปเจ้า กิ๋นส้ามะแต๋งเมืองน่านตวยกั๋นเน่อเจ้า ขอบคุณหลายๆ เน่อเจ้าทุกคนตี้เข้ามาฮับชม ฝากกดไลก์กดแชร์ตวยเน่อเจ้า ลำขนาดเน่อเจ้า เสร็จละเจ้า พร้อมเสิร์ฟได้ละเจ้า ได้จ๋านอย่างใหญ่เลยเจ้า ลำขนาดเน่อเจ้า ขอบคุณเน่อเจ้าตี้เข้ามาฮับชมเจ้า สวัสดีเจ้า